เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่ามดนั้นมันมี
และหลายคนเนี่ยนะครับก็อาจจะรู้จัก caster คนนี้ดีนะครับหรือว่าเขาก็คือพี่แป้งหรือว่าพี่แป้ง Zbing นั่นเองนะครับผมก็มีคนเคยขอให้ผมทำประวัติของพี่แป้งนะครับแต่ตัวผมได้ปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ด้วยความว่ามันมีกฎหมายในไทยนะครับที่ห้ามเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบางข้อมูลนะครับซึ่งผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยสักเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ได้รับอนุญาตครับผมก็เลยนำข้อมูล basic ที่ไม่น่าจะเป็น ปัญหานะครับหรือว่าไม่น่าจะสร้างความไม่สบายใจให้กับตัวพี่แป้งมาเปิดเผยนะครับก็นี่คือ10เรื่องน่ารู้ที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับก็มาดูก็อย่าลืมรบกวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าผมหาประวัติคนไหนได้ผมก็จะทำนะครับถ้าพี่แป้งไม่สบายใจอะไรคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือทักส่วนตัวผมมาในเพจได้เลยนะครับว่าลบคลิปได้ไหมปรับปรุงตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับขอบคุณครับ เรามาเริ่มข้อ1กันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมข้อ1นะครับพี่แป้งเริ่มทำคลิปครั้งแรกเมื่อวันที่2เดือนเมษายนปี2014นะครับ และสมัครบัญชี YouTube ครั้งแรกเมื่อวันที่12มีนาคมปี2014นะครับก็ถือว่าพี่แป้งใช้เวลาไม่นานนะครับในการตัดสินใจที่จะลงคลิปแรกนะครับ ก็เป็นคนที่สุดยอดจริงๆนะครับอันนี้ผมนับถือมากเลยนะฮะ FC นะครับ ก็ข้อที่2นะครับต่อจากข้อแรกเลยนะครับคลิปแรกของพี่แป้งชื่อคลิปว่า Witch Horror Game เกมสยอง2ทางเลือกนะครับตอนแรกเนี่ยนะครับมีคนดูแค่300กว่าคนเท่านั้นนะครับอันนี้ตามบทสัมภาษณ์เลยนะที่ผมไปนั่งอ่านมานะครับ ข้อที่3นะครับพี่แป้งแทบจะไม่เคยหรือว่าไม่เคยพูดคำหยาบในคลิปหรือในช่องของตัวเองเลยนะครับถึงบางฉากจะมีความรุนแรงหรือเนื้อหาที่แรงเกินไป เช่นการ สูบบุหรี่หรือว่ายาเสพติดหรือว่าเหล้าอะไรอย่างนี้นะครับพี่แป้งจะตัดออกหมดเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าพี่แป้งเนี่ยนะครับวางตัวได้ดีมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับช anel ที่มีเด็กดูเยอะนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ ผมนับถือมากเลย ข้อต่อมานะครับข้อที่4เมื่อวันที่2เดือนพฤษภาคมปี2564หรือขณะดูคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้นี่แหละที่ผมลงคลิป พี่แป้งมีผู้ติดตามมากถึง13,600,000 คนนะครับ ก็ยอดผู้ติดตามเยอะมากเลยนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่5ตอนนี้นะครับพี่แป้งมี partner หรือว่าค่ายหรือสังกัดหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ คือ Online Station หรือ OS Caster นั่นแหละนะครับ ข้อ6พี่แป้งเนี่ยนะครับมักจะแทนตัวเองว่าพี่เสมอนะครับหรือว่าพี่แป้งนะครับเสมอๆเลยเวลาอัดคลิปนะครับเพราะแสดงถึงความเป็นกันเองและทำให้มันดูเป็นมิตรมากขึ้นนะครับเข้าถึงผู้คนได้มากมายก็เด็กก็ชอบดูนะครับเวลาเรียกก็จะเรียกติดปากว่าพี่แป้งนะครับ ข้อที่ 7 พี่แป้งเนี่ยนะครับเป็นคนที่ขยันมากๆนะครับ เรียกได้ว่าตารางการลงคลิปของพี่แป้งนี่คือลงแทบจะทุกวันเลยนะครับผมก็บางทีก็วันเว้นวัน บางทีก็ลงแทบทุกวันเลยนะครับ ข้อที่ 8 พี่แป้งได้ 1 ล้านซับเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 2559 นะครับ นี่ก็ถือเป็น 1 ล้าน Subscribe แรกเลยนะครับ ที่พี่แป้งได้นะครับผม ข้อที่ 9 พี่แป้งเนี่ยนะครับ เป็นคนเกิดวันอังคารครับผม ก็ผมจะขอไม่บอกวันเกิดแล้วกันนะ เพราะว่าอาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวอาจจะทำให้ไม่สบายใจได้นะครับ แต่ว่ารู้แค่ว่าเกิดวันอังคารก็พอแล้วนะครับ ถ้าวันเกิดพี่แป้งเขาก็น่าจะมี Happy Birthday ในเพจเองนะครับ ก็ รอดูนะครับ ข้อที่ 10 ตอนนี้คลิปวิดีโอทั้งหมดในช่องของพี่แป้งเนี่ยนะครับ มีจำนวน 2,295 คลิปนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่าผมก็ยังลงได้ไม่เท่านั้นเลยนะครับ ก็สอดคล้องกับข้อที่ 7 นะครับ ขยันลงคลิปนะครับ ก็พี่แป้งลงคลิปแทบจะทุกวันเลยนะครับทำให้คลิปมันเยอะนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 ข้อสั้นๆนะครับ ที่ผมพอจะหาได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ และคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ครับ อยากให้ทำของใครต่อก็ผมจะดูก่อนนะครับ ว่าผมจะหาข้อมูลได้ไหม พอจะทำได้หรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ